สวัสดีครับผมอาจารย์ตอดสตางค์ดนตรีเพชรแสงทองมื้อนี้สิได้เดินทาง เข้าบ้านพักนะครับเพื่อทำการซ้อมเพื่อจะเตรียมตัว ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับนาริตะไลฟ์ครั้งที่16ฝนก็ตกดีดีครับบ่เซา2มื้อ2คืนแล้ว ก็ สิได้เข้าไปบ้านพักครับ ปกติก็สิได้เอาอันปกติสิเอาอันรถอีเฒ่าไปนะครับแต่ว่า มื้อนี้ฝนตกแรงแล้วก็มันบ่มีหม้องไว้ของครับก็เลยได้ยืมรถลูกชายไป ยืมรถลูกไปซิ่งซะก่อนจักมื้อสองมื้อ <laughs> ติดตามกันครับพี่น้องว่า ไปฮอดสิมีไผไปฮอดแหน่นะครับอยู่บ้านพักเข้าบ้านพักกันครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงสำนักงานแล้วนะครับยังบ่รู้ว่ามีผู้ใดมาฮอดแหน่ คือเห็นมิดจีรีแท้น้อว่ามาฮอด ก่อนหมู่บ่เนาะผมนี่ โอ้เห็นแล้วน้องเต้ยรังสิมันนั่งโจโคอยู่ โอ้ทีมงานเครื่องในมิวสิกก็มาฮอดแล้ว โอ้ยฝนตก ทีมงานเครื่องในมิวสิกมาถึงแล้ว เอารถเป็นจอดอยู่นี่ สวัสดีครับโอ้ว่ามาหอดก่อนหมูมีผู้มาหอดแล้วตอนนี้ ทีมงานเอียกเรียกทีมงานเอียกเรียกมาถึงแล้ว อาจารย์กฤษณะอาจารย์กฤษณะมาถึงแล้วครับสวัสดีครับน้องมิกน้องมิกสวัสดีครับน้องมิก Channel น้องเต้ยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยโป้โป้ โป้อยู่ครับโป้อยู่
โอ้มีแต่ผมมาหอดก่อนพ่อว่าพ่อมาหอดก่อนหมู่หรอบ่แม่นตัวสั่งนี้ โอ้มีแหนมกินด้วย
โต๊ะเครื่องดื่ม
โต๊ะเครื่องดื่ม
จันบิวแล้วหม้อหรือยังบุญ
ย่างว่าท่านมาหอด
ลบฝนบ่
สงสัยสิหลบฝนอยู่ เดี๋ยวเก็บของ เขาในห้องก่อนพี่น้อง นี่นะครับมองความนักอาศัยผมก็ได้ หาลางมือกับบักหิวมานอนนำมันบ่มีห้องพักนะครับห้องพักก็บ่คู่กันหัวหน้าเพิ่นว่าสิสร้างให้ใหม่อยู่บ่ทันได้สร้างแล้วผมก็นอนห้องเก็บของไปซะก่อน ของก็อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวเอาเก็บของเข้าห้องกันเด้อครับ ครับผมเดินทางเข้าบ้านพักมาฮอดอีกหนึ่งท่านครับ อาจารย์บิวมาถึงแล้วโอ้ขี่มอไซค์มาพี่น้องเลย
สวัสดีครับ ขี่มอไซค์มาครับพี่น้อง
ตากฝนตากฟ้ามาเป็นตาอีโตนสาดครับโอ้ย
คนหอดหนังกล่องมาบอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อแม่แม่เอ้ย ไอ้ตัวลูกเต่าเด้อ
สัมภโลกครับสัมภโลก
สับจักสัมภาระจักหยัง ผู้มีรถใหญ่ก็ไคอยู่ผู้บ่มีรถใหญ่ก็ขี่มอไซค์มาจั่งซี้ล่ะครับ200-300 กิโล ไปโตนสาดลูกตากฟ้าตากฝนมา ยังเหลืออีก 3-4 ท่านนะครับกำลังเดินทางมาพวก อาจารย์ตุ้ยอาจารย์เต้ยแล้วก็อาจารย์เอิร์ธครับกำลังเดินทางมาฮอดเดี๋ยวจักหน่อยก็คือสิฮอดแล้วครับ ครับตอนนี้เครื่องเสียงก็ได้เดินทางมาฮอดเรียบร้อยแล้วเข้าสำนักงานเรียบร้อยแล้วครับอุบลสายันซาวด์1997โดยการนำทีมงานของอาจารย์สันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สันโอ้มื้อนี้เอาทัดแท้มาเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เอาทัดแท้มาเลยนะครับ เพื่อ
มันบ่ใหญ่เฮาก็ตอก
ความมาตรฐาน ทีมงานก็กำลัง
เอาตัดนี่ออกปั๊บ อันนี้มันก็สิบ่ใหญ่เด้
นี่ครับเอเล่อยู่
มันก็สิน้อย
ระบบไฟนะครับเอาแต่ระบบไฟมาเพราะว่า โครงหลอกโครงเหล็กหยังก็
วันนี้เฮาก็ตอกออกไปมันก็สิบ่อะไร
ขาคนมันอยู่นะครับแต่ว่ามันมีคนอยู่อย่างมีเลยเนาะตอนเนาะ
อ่านได้หรอครับ
มีคนอยู่เลยเนาะ
น่าจะมีอยู่ครับ อันนี้โต๊ะกินมะม่วงครับนี่มะม่วงนี่ชิบหายเบิดเลยครับนี่เบิดสำนักงานแล้ว โต๊ะกินมะม่วง
ทั้งโตกินกับเธออาจารย์ สมบูรณ์เนาะ
<laughs> ฝนฟ้าก็จะแม่นดี อ่ะดีแล้วล่ะครับมันจังบ่ฮ้อน ยังรอสมาชิกอีกหลายท่านนะครับเดี๋ยวถ้าเดินทางมาถึงเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเบิ่งนะครับ ทีมงานมาอีกแล้วครับ3ท่าน
สวัสดีครับ
อาจารย์เตยมาฮอดแล้วครับ
ครับผม
น้องเอิร์ธครับ
อาจารย์เอิร์ธครับ
หญิงก็ได้ครับหญิงก็ได้จ้า
สวัสดีครับผม
อันนี้ลูกน้องซัวๆครับวังหันบ่เพื่อนไผครับวังหัน
ขอบคุณครับ FC ที่ติดตาม
เป็น ยังลูกเผาคือต้องบ่ให้หัวหน้าเผา
บ่ได้เผาเขาบอกเขาแจงซื้อเขาชี้แจงให้ฟังว่ามันเป็นจังได
โอ้โอ้ โอ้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 
ความจริงก็คือความเป็นความจริงหรอกเขาหยอกเขาแจมเรียนไปอีนั่นแหละไอ้
เอาตอนมาคือจะขี่ปิกอัพมาหอดนี่คือเป็นรถเก๋งว่ะ
ซื้อไหมครับซื้อไหม
โอ้อาจารย์ตัวเรา
ละอันมาสอง
อาจารย์ตัวเราเป็นคนที่มีอันจะกินหลายเติบ
ผมนี่ครับ ก็ยกก็ถึงครับพี่น้อง
เออ โอ้ยฝนก็ตกดี
กินโคซา
มาหอดแล้วกัน มาหอดแล้วกันพักผ่อนกินข้าวกินน้ำซะก่อนเด้ออยู่โรงครัวบ่มีหยังดอกมาม่าอย่างละ เพิ่นไปตลาดอยู่เพิ่นไปตลาดอยู่
ก็หนาเปรี้ยวเราก็เบิ่ง
ฮะ
ก็หนาเปรี้ยว สัญญาณพอดีแล้วไหม
กันว่าสิ
แซ่บพี่น้อง
กันว่าสิเบิก
เอาสาก
กันว่าสิเบิกเงินนี่อันนี้เลยตัวสัญญาณบ่ค่อยชัดเจน
เป็นยังไงก่อน
สัญญาณบ่โอ้ยมากินน้ำเนี้ยให้หัวหน้าเผากินน้ำแม่
หัวหน้าเผาหัวหน้าเผาพะนะโอ้ย
ว่ามันคือมีหน่อยแท้ล่ะ
นี่มีแต่ว่าเอ้ยของแซ่บ
น่ะ นะ
โอ้ยเกือบนั่นอยู่นี่ดี ไปเสียเงิน500
ก็เดี๋ยวกำลังติดตั้งอุปกรณ์ครับพี่น้องวันนี้มาครบกันแล้วนับรถยับลาออกตั้ง ของซ้อมกันจะบาด เดี๋ยวก็ติดท้ายบรรยากาศการซ้อมให้เบิ่งน้ำนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เข้าบ้านพักพร้อมกันแล้วเบิดทุกคนนะครับอาจารย์ตัวย ยกวิทยาฐานะมาเล่นพื้นเมืองอีสานแล้วครับเป็นพิณเป็นแคนเป็นโหวดเป็นซ้อนะครับเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านดนตรีอีสาน กำลัง ต่อเครื่องขมักเขม้นครับ เดี๋ยวจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับว่ามีไผแน่ตอนนี้เฮาเล่นกันอยู่10 ชิ้นนะครับ เริ่มต้นจากอาจารย์นะครับอาจารย์นะมือทรัมเป็ตแล้วก็อาจารย์เอิร์ธมือทรอมโบน อาจารย์น็อตมืออีหยังวะนี่เทนเนอร์ครับ
แม่ฟ้าครับ
นะครับอันนี้มือเบสครับอาจารย์ จอนนะครับอาจารย์จอนสัน อันนี้อาจารย์เต้ยรังสีมัน
สวัสดีครับผมอาจารย์เตยมือกลองครับผม
อ้าว อาจารย์บิวไปไหนล่ะ
อันเดียวว่าอยู่
อาจารย์บิวไปทำอะไรล่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้ อาจารย์มิกครับอาจารย์น้องมิกอาจารย์เต้ย
ครับ
อาจารย์บิว
สวัสดีครับผม
ประจำตำแหน่งนะครับ
ประจำตำแหน่งครับผม
ประจำตำแหน่งเราจะพร้อมซ้อมกันแล้วนะครับ คาดว่าหมดขวดใหญ่หนึ่งก็จะคงจะได้ซ้อมกันนะครับ อาจารย์ตั้มครับนี่คนรูปรอ
ตัดผมไม่ด้วย
ตัดผมใหม่เสียดายนะ
ตัดผมมือเดียวคนมือต่อมาคนปิดร้านเลย
<laughs> เสียดาย อันนี้น้องหนิงธินกรครับ
อันนี้ครับผมนักร้องนำก้นเขาครับ
ก็ซุป <laughs> นักร้องนมรูปรอนะครับ กำลังเตรียมการยังครับมาคอมเมนต์ครับพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยผมสิถ่ายบรรยากาศการ ซ้อมให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ตัวผมเองยังว่าท่านได้เห็นหยังอยู่ครับท่านได้แกะกล่องแซกโซโฟนอยู่ อีกจังหน่อยได้สิถ่ายเบิ่งครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพี่น้องครับผมธินกรชาแนลอยู่กับช่องของ
สตางค์ดนตรีเพชรแสงทอง
สตางค์ดนตรีเพชรแสงทองนะครับผมพี่น้องฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจนะครับผมวันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เดินทางเข้าวันพักของ ไอ้เพิ่นนะครับ
แม่นครับ
ไอ้เพิ่นเป็นผู้นำนักดนตรี นะครับผมเป็นผู้นำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดจังซี่จังซี่ทุกอย่างนะครับ
เป็นผู้เฒ่าผู้แก่สวัสดีค่ะนันทิดาค่ะ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเป็นคนเก่าคนแก่นะคะ
<laughs> อย่ามาเท่าอย่ามาเท่า
รุ่นบุกเบิกเนาะ
<laughs> รุ่น
บอดปฏิภาณเฮ็ดอันคลิปนั้นอยู่ดิ คลิปบุกเบิกอยู่ดิ
คลิปบุกเบิกอยู่
นี่เราอยู่รุ่นแรกได้พี่น้องตั้งแต่บอดลำมาอยู่14 ปีมันติ
แม่นครับ14-15 ปีตอนนั้น
นะครับคลิปนี้ก็
ละ รุ่นแรก
เป็นคลิปเดินทางเข้าบ้านพักนะครับผมเพื่อจะเตรียมไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ครั้งที่16นะครับผมพี่น้องฝากพี่น้องสุขุสุคนติดตามให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผมเฮาจีเฮ็ดออกมาดีที่สุดแหละพี่น้องงานโชว์แต่ละรอบก็คือกันเด้พี่น้องมันบ่แม่นงานที่เขาออก ตามบุญเนาะ
แม่นครับ
ออกตั้งจังหวัดออกเป็นงานบุญไว้ไงไปงานจ้างสินะงานจ้างนะเขาคือเขา ล็อกคิวแล้วเขาเรียนนี่สิมันบ่คือกัน อันคันงานโชว์นี่สิแบบ คือมีโชว์แบบละครสั้นทุกสิ่งทุกอย่างเพลงอาจจะไม่ใหม่นักดนตรีแกะรอบละ10เพลงเลยพี่น้อง
แม่นครับแล้วก็
<laughs> บ่ซ้ำเด้
บ่รวมโชว์
บ่รวมโชว์ด้วยนี่รอบละ10เพลงนี่ครับ เพลงครูจินแน่เพลงผมแน่เพลงบอดแน่
แต่ว่า
เพลงโอ้หลายๆคนนะครับ
เน้นๆเลยก็คือรอบนี้มีโชว์
โชว์ใหญ่
อยู่ 3โชว์ใหญ่อยู่ 3 โชว์
โชว์ใหญ่3 โชว์นะครับผมวันที่
31 กรกฎาคม
31 ครั้งที่16นะครับพี่น้อง ซื้อบัตร100บาทนะครับผมได้ร่วมบุญกับทีมงานแสงทองฟรีแลนซ์พร้อมได้พี่น้องครับบอสใหญ่ใจดีคือมีโครงการ ทำบุญกับผู้ติดเชื้อหรือผู้ประสบภัยโควิด -19 นะครับพี่น้อง ร่วมบุญสาธุบุญน้ำกันพี่น้องครับ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปเดินทางเข้าบ้านพักนะครับผมเตรียมที่จะไลฟ์สดครับผมนี่คือการซ้อมนี่เซียว
สาธุสาธุ
เพิ่นว่าล่ะ
สาธุบุญครับสาธุบุญ
เซียวเพิ่นนะ
เสี่ยว เสี่ยว
มานี่เขาหมู่บ้านใหม่ครับเสื้อหางเสื้อแพงดีใจหลายครับพี่น้องขอบบุญแห้ง
แม่น ครับผม
มามื้อนี้ เวียกมีเฮ็ดครับมื้อนี้ซ่อม ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าเพิ่นสิเป็นไอ้สปอนเซอร์ ไอ้อิหยังก็กาแฟบ่กาแฟหุ่นดีนะ
<laughs>
ค่าสิรอคือเพิ่น
เออ
ค่าสิรอคือหนิงธินกรค่าได้งำกันเพิ่นว่า
เออ อะไรงำกันติ
ก็เลยซ่อมการน้ำร้อนไว้
ได้เลย เดินทางเข้ามานี่ไม่ได้จอดใส่เลยเนาะ
บ่ครับก็คือ
เซฟเจ้าของอยู่แล้วเพราะว่า
เซฟ เจ้าของนำนะครับเพราะว่าทีมงานเรามันเป็นทีมงานใหญ่
ทีมงานใหญ่แล้วก็มัน
เกิดว่ามีปัญหาขึ้นมามันจะแบบ
ก็รวมตัวมาสิถ้าผู้ใดติดขึ้นมาปั๊บนี่คือจบเลย
แม่นคือจบเลย
จริงๆเลยนะครับพี่น้องนี่ก็คืออย่างผมเนี่ยเดินทางมาพี่น้องก็เห็นตามคลิปนั่นแหละพี่น้องคือเดินทางมาคือกินข้าวมาจากบ้าน ผมมันไก่เนาะต้องจอดเติมน้ำมันอยู่เที่ยนึงอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ลงใส่ได้พี่น้องเพราะว่าเราต้อง
แม่น แม่น
save เพราะว่าไทม์ไลน์แต่ละหม่องมันบ่คือกันเนาะไผเข้าไผออก
ของ อ้ายนี่ของอ้ายนี่บ่ได้จอดเลยของอ้ายมันบ่ไกลปานใดเนาะ 70-80โลอ้าย
โอ้ผม 200เกือบ 300 เนาะต้องจอดเติมน้ำมันอยู่เที่ยนึงนะพี่น้อง
ก็บ่จอดเลย
ก่อนจะเข้ามาบ้านกันต้อง save นะครับเพราะว่าบ้านพักกับทีมงานหลายใช้ที่เป็นน้องอีกน้องนาริตาอีกกับพี่น้อง
ต่างคนต่าง save ทุกคนครับ
ยายทวดอีกได้บัดนี้เขาก็ต้อง save ซอยกันนะครับ
ผู้ใดที่บ่ได้มีภารกิจอิหยังทางบ้านจั่งซี้ ก็บ่ได้เมือนะครับก็คือพักอยู่นี่ยาวเลย
แมน บ่ได้มาคือพักอยู่นี่เลยคือเพิ่นไม่ให้กลับเลย
พัก บ่ให้กลับเลยนะครับ
ถ้าคนมีธุระจริงๆกลับได้ถ้าเป็นรถส่วนตัว
แม่นครับ
เพราะว่าบ่ได้กลับทีมงานเขาบ่ได้ขึ้นรถตู้รถประจำทางเด้พี่น้อง มันจะขึ้นก็บ่ได้ขึ้นหรอกสมมุติเขาบ่แล่นแล้ว
เขาบ่แล่นแล้วบ่มีแล้วครับ
<laughs> เซฟสุดๆพี่น้องครับเพราะว่าที่ คือว่าให้มันอยู่รอดปลอดโควิดนะพี่น้อง เพราะว่าโควิดซุมื้อนี่โอ้หนักหนาหนักหนาหนักกว่าทุกรอบก็ว่าได้พี่น้อง
แม่น คน
ขึ้นมื้อละหมื่นกว่า ตะกี้ขึ้นมื้อละพัน 2,000ก็ว่าหลายดอกเดี๋ยวนี้ขึ้นมีแต่หมื่นกว่า
แม่น
ล่าสุด 17,000 นะครับขึ้นน่ะว่ามันลดได้นี่ขึ้นตะพืดตะพือ ซอยกันพี่น้องซอยกัน คนละไม้ละมือเดี๋ยวกับผ่านโควิดไปน้ำกันครับผมอยู่รอดปลอดโควิดครับผมคลิปนี้ก็สีส่งท้ายไว้สักนี้เก็บบรรยากาศตอน อ้ายเพิ่นขี่รถเข้ามาบ้านพักนะครับผมเก็บบรรยากาศโดยรวมนะครับผมว่าเพิ่น
แม่นครับ
อยู่จุดใดจุดใดจุดใดผู้ใดมาแล้วเนี่ยอย่างนี้พี่น้องครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตาม
ครับผม
สตางค์
เพชรแสงทอง
เพชรแสงทองนะครับผม
สตางค์ดนตรีเพชรแสงทอง
สตางค์ดนตรีเพชรแสงทองครับผมขอบคุณทุก
ครับผม
subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามขอบคุณที่ดูคลิปจนจบคลิปนี้เอาไว้สำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่จะเป็นอะไรรอติดตามทางช่อง
ครับผม
ไอ้ได้เลยพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ